ทุกคนรู้ว่าใส่ลูกประคบ
ค่ะ
ทุกคนรู้ว่าอบ
อ๋อ
แต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันช่วยลดอาการชาได้ดี
อ๋อ
ใบมะกรูดนี่ใช่ไหมคะครูอ๋
ใช่
ช่วยลดอาการชาเลยเหรอ
อ
ช่วยลดอาการชาฝ่ามือฝ่าเท้าที่พวกคุณชากันอ่ะ
อื
อ๋อ
อ๋อต้มกินใช่ไหม
ม
นึกว่าแค่ขับลม
คะครู
อันเนี้ยเขาเอาไปต้มแช่
นิดหน่อย แช่เท้า
อ๋
อ่าที่เขาเอาไปแช่เท้าอ่ะ
อ๋อแช่เท้า
แล้วก็เอาผิวมะกรูดนะมีน้ำมันหอมระเหยเนี่ยตัวไปใส่ในฝ่าเท้าให้เหยียบ
อ
ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอด
อ๋อ
ถ้าคนไข้เป็นปุ๊บเอาตัวเนี้ยเนี่ย
มาก
นะฮะเอาตัวเนี้ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ย มันคนไข้ชาเกิดจากเบาหวานคนไข้ชาเกิดจากนั่นจากนี่คุณรู้ว่าคนไข้ชาเกิดจากอะไรแต่คุณจะแก้อย่างไร
อื ม
อาจารย์คะแล้ว
อืม
อาการชามันเกิดจากหลายสาเหตุแล้วเราใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมคะ
เบาหวานฮะเบาหวาน
อืม
อ๋อ
ชาเกิดจากที่เป็นเบาหวาน
อ๋อ
แต่ถ้าชาอย่างอื่นก็
ชาอย่างอื่นดูกระดูกทับเส้นอะไรเงี้ยเราไปรักษาที่กล้ามเนื้อดิรักษาที่กระดูกอันนี้อาจารย์พูดถึง
อ๋อ ค่ะค่ะ ชาเบาหวาน
กรดที่ออกมาจากเบาหวาน
อ๋อค่ะ
ที่
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเบาหวานชนิด พึ่งอินซูลินไม่พึ่งอินซูลิน
อืม
ถูกไหม
ค่ะค่ะ
มันจะมีอาการชาอย่างเช่นพวกถ้าเกิดเอาตัวนี้แล้วรวมทั้งแผล ที่เป็น นานๆแผลที่ว่าหมอต้องผ่าตัด นิ้วผ่าตัดอะไรพวกเนี้ย ตัวเนี้ย สามารถจะลดแผลได้
อืม
เอาอย่างเดียวเหรอคะอาจารย์หรือว่าเอาใส่อย่างอื่นผสมด้วย
ตัวนี้อย่างเดียวเลย
โอ้เหรอคะ
เฉพาะตัวนี้
ลดเพใช้ยังไงคะลด
มะกรูดอย่างเดียว
ตัวเดียวๆของเขาเลยใช่ไหมคะ
เพล แช่
ตัวนี้ใช้ตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
เอาทั้งลูกทั้งใบ
กับลูกทั้งใบทั้งรากทุกอย่างเลย
ลูกใบ
อ๋อ
ราก
ทั้ง
ต้ม
ห้า
ห้าใช้ทั้งห้า
ทั้งห้าต้มเลย
ต้มทั้งห้า
เอาแต่ตัวนี้ออกเอาหนามออกแค่นั้น
เอาหนามออก
เอามาแช่มือแช่เท้าใช่ไหมคะ
อ๋อ โอ
ใช่
อ๋อดีจังเลย้ค่ะ
วันนี้เราได้ข้อมูลเยอะนะ
เนาะ
อืม
รู้ของจริงเลยทีนี้ อะไรนะไออะไรวะห้า
น้ำมัน
หนุมานประสาน
เออ
หนุมานประสานกายตัวนี้แก้หอบหืด
กาย
แก้หอบหืด
อะไรหรอ
กดผิดแล้วค่ะ แก้หอบหืด
ก็ เดี๋ยวหอบหืดทีนี้ทุกคนเอาไปทำยังไงทุกคนส่วนใหญ่แล้วเอาไป ทำยากันยุง เอาไปเจียวแล้วเอาไปฉีดทำยากันยุงตัวนี้ก็แก้พวกทำพวกถ้าจะเป็นยาภายนอกก็เป็นยากันยุงได้ เนาะตรงนี้นะ
อืม
ฮะเป็นยากันยุงได้นะฮะ
ยาทำยากันยุงต้อง
เอาไปเจียว
เอาผสมอย่างอื่นด้วยไหม
เอาไปเจียว
เอาไปเจียวกับน้ำมันเนี่ยเอาไปเจียว
น้ำมันอะไรน้ำมันอะไรบ้างคะ
น้ำมัน
น้ำมันพืชใช่ไหมคะ
พืชเราเนี่ยแหละ
อ๋
อาจารย์
น้ำมันพืชน้ำมัน
อ
แล้วเอาอย่างอื่นผสมด้วยได้ไหมคะอาจารย์
ปาล์มเรา ไม่ตอนที่เราเจียวเราเอาตัวเดียวๆเลย
อ๋อ
อ๋อ
ตัวเดียวๆเลย
ก็คือสมุนไพรตัวเดียวของเขา
แล้วเวลาเราทำยากันยุงล่ะคะอาจารย์เราต้องเอา
เราต้องไปผสมอย่างอื่น ถ้าเราจะทำยากันยุงเราก็ไปผสมพวก
เช่
ตัวแอลกอฮอล์พวกนี้พวกตัวฉีดอะไรเนี่ย
อื
นะ ใส่เข้าไปนะ
ม
อันนี้ก่อน
แอลกอฮอล์ก็ได้
เอาอันนี้ก่อน
อืมกล้วยก็มีสรรพคุณบัดนี้
อ่ะ ตัวนี้ยางของกล้วยตัวนี้ นะฮะไปเคลือบแผลในกระเพาะ ยางของกล้วยทีนี้เวลาคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยให้กินกล้วยดิบ เอากล้วยดิบมา หั่นตากแดดเลยแล้วบดชงกิน
อืม
นะฮะแล้วบดชงกินก็คือเอากล้วยดิบก็คือลูกของมันอ่ะ
ค่ะ
ห้ามเอากล้วยสุกนะ
เอาเปลือกด้วยไหมคะอาจารย์
เอาทั้งหมดเลยตากแดดแล้วก็บดชงกินมันเคลือบแผลในกระเพาะ
อ๋อ
นะฮะ
แล้วมันจะไม่ถ่ายยากเหรอคะอาจารย์เพราะมันฝาด
ไม่คนที่เป็นแผลในกระเพาะเนี่ยมันถ่ายง่ายอยู่แล้วมันต้องท้องเสียอยู่แล้วเพราะเป็นแผลในกระเพาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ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 
อ๋อไอ้ ที่ท้องเสียตลอดตลอดอย่างเงี้ย
เพราะเขามีแผลในกระเพาะ
อื
โอ
มถ้าอ้ย่างนั้นเราเคสนั้นเราก็คือมี
ไอ้ลำไส้น่ะ
เออมะเร็งลำไส้นี่ก็สามารถที่จะ
ถ่ายบ่อย
ใช่
ใช้ได้สิ
นะฮะพวกนี้